พยาบาลค่ายสุริยพงษ์ยังคงจัดการอบรมนะคะ และก็ให้ความรู้เรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพให้กับกำลังพล นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ที่เข้าพักแรมณศูนย์ฝึกค่ะนักศึกษาวิชาทหาร ฐานแสงเพชรจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ทีมเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์จัดการอบรมและให้ความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ให้กับกำลังพล นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ที่เข้าพักแรมทุกนาย เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญ และขีดความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ได้ณศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารฐานแสงเพ็ญจังหวัดน่าน โดยทีมเวชกรรมป้องกันได้มีการให้ความรู้ และมีการสาธิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยเจ็บก่อนที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาล การสอนและการทบทวนวิธีการปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีปั๊มหัวใจ ร่วมกับการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสนามค่ะ เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารทุกนายได้รับความรู้ มีความชำนาญในการช่วยเหลือตนเอง อีกทั้งยังสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุจริงได้ เนื่องจากที่ผ่านมาหากผู้ประสบเหตุไม่ได้รับการช่วยเหลือนั้นแล้วก็ปฐมพยาบาลเป็นการเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลก็จะมีอัตราเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น เพราะการทำให้ผู้บาดเจ็บได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดถูกต้องที่สุด ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผู้บาดเจ็บมีชีวิตรอดต่อไป